เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับวันนี้พบกับตัวเกม ROM Golden Age นั่นเองครับที่จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ 12 สิงหาคมนี้นั่นเองครับและในเวลาที่จะเปิดให้กับเราครับในเวลา 13:00 น.นะครับของเวลาประเทศไทยนั่นเองหลังจากที่เพจ Official นะครับได้ประกาศอย่างเป็นทางการเรียบร้อยและณปัจจุบันเนี่ยก็มีกิจกรรมให้กับเราล่าเหรียญกันก่อนนะครับผมสำหรับตัวเกมที่พ่วงมาด้วยระบบ Play to Earn ครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูอาชีพ Warrior หรือนักดาบครับที่จะสามารถนะครับเปลี่ยนคลาสไปเป็น 2 แบบครับ 1 ก็คืออาชีพ Berserker ครับถ้าใครชอบสาย damage อยู่แล้วนะครับก็สามารถเปลี่ยนคลาสของ Berserker ได้ถ้าใครชอบนะครับสายแท้งถึกๆที่จะใช้นำไปสู่การต่อสู้ในเชิงสงคราม PVP Guild War นะครับก็สามารถเล่น Defender ได้นั่นเองครับเอาล่ะวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปรวบรวมข้อมูลทุกอย่างครับที่จะนำมาฝากให้กับเพื่อนๆถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้ 3 ช่องทาง 1 จากเพจ Facebook ครับ 2 ก็คือ LINE แอด3 ก็คือจากเว็บไซต์เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทครับวันนี้ขอนำเสนอ UG Phone ครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้แบบง่ายขึ้นครับและสะดวกมากขึ้นเลย UG Phone ครับเป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์นั่นเองมือถือเครื่องหนึ่งครับสามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนครับถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องปิดมือถือของเราปิดคอมของเราและปิดเน็ตของเราแล้วครับและตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราได้อยู่เหมือนเดิมซึ่งมันเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆนะที่ไม่อยากปิดมือถือทิ้งไว้นะครับเริ่มแรกกันเลยแล้วกันครับสำหรับสายอาชีพนี้ก็จะบอกได้เลยว่า Knight เนี่ยจัดอยู่ใน Tier List นะครับที่อยู่ในระดับ S นะครับร่วมกับ Ranger หรือนักธนูนั่นเองนะครับผมในช่วงแรกๆเนี่ย Knight ก็จะลำบากกว่าชาวบ้านที่สุดเลยนะครับเอาล่ะเรามาดูจุดแข็งนะครับของสำหรับสายอาชีพนี้จุดแข็งเนี่ยก็คือ ถึกพลังชีวิตสูงนะครับและสำหรับในเรื่องของการเป็นแนวหน้าในส่วนของ PVP เนี่ยต้องบอกเลยครับต้องยกให้กับสายอาชีพนี้เลยเพราะว่าถึกทนแล้วก็ต่อมาครับในเรื่องของจุดสมดุลนะครับระหว่างใน skill ของการโจมตีและการป้องกันครับจะค่อนข้างที่จะ1ก็คือ damage จะไม่สูงมาก2ก็คือเรื่องของ Rebalance พวกความถึกนะครับการโจมตีเนี่ยจะพอดีมากๆนะครับผมตรงนี้นะก็อย่างที่บอกครับ DPS ไม่สูง ก็จะฟาร์มช้านะครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นในคลิปนะครับผมในการโจมตีเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับทานอยู่แล้วเนาะในเรื่องของความเร็วในการโจมตีเพื่อนๆก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณนะครับในการเปิดกาชาของเพื่อนๆถ้าได้ทานที่สูงๆนะครับขั้นม่วงขึ้นไปเนี่ยความเร็วในการโจมตีมันก็จะเร็วขึ้นนะครับความโหดมันก็จะต่างกันตรงนี้ speed นะครับก็จะสูงที่สุดนะครับก็จะอยู่ที่ 90 เลยนะครับ Moving Speed เนี่ยในความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับมันก็จะเร็วตามด้วยนั่นเองครับเพราะอาชีพนี้ Moving Speed เนี่ยจะช้ามากๆเวลาเราเดินนะครับต่างๆเนี่ยก็จะช้าที่สุดสำหรับทุกสายอาชีพแล้วนะครับผม แต่ถ้าเป็นพานทองก็คือการผสมเนาะการผสมในส่วนของแดงนะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณในการ ที่เราจะใช้ในกับตัวเกมนั่นเองครับเพราะเกมนี้เป็นเกม Play to Earn ครับก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะลงทุนมากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับดวงด้วยเหมือนกันครับทีนี้เรามาดูเรื่องจุดอ่อนของสายอาชีพ Knight ครับจุดอ่อนเนี่ยก็คือเคลื่อนที่ช้ามากๆเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับสมมุติว่าผมจะวิ่งไปแบบนี้นะเพื่อนๆก็จะเห็นว่าโอ๊ยมันวิ่งช้าจัดเลยนะครับมันจะไม่เหมือนกับทุกสายอาชีพนะที่ผ่านมานะครับเห็นไหม การเคลื่อนที่นะครับการฟาร์มเนี่ยเวลาจบมอนมันก็จะช้ามากๆในการฟาร์มอันนี้ต้องเข้าใจนะคนที่จะเล่นอยู่แล้วนะครับ2นะครับก็คือ DPS เนี่ยมันจะเบาที่สุดสำหรับคลาสอื่นๆเลยนะครับถ้าเปรียบเทียบกับคลาสอื่นๆนี่บอกเลยนะครับว่าเบามากๆนะและ3นะครับผมเรามาดูเทคนิคการ build เนี่ยแนะนำเลยนะครับถ้าเป็นค่า status เนาะทุกๆ level นะครับที่เรา เลื่อน level เนี่ยเราจะทำการนะครับได้ทำการ อัปค่า status เนาะเราก็จะเลือกนะครับในส่วนของค่า Strength นะครับผมและให้แนะนำเนี่ยให้เพื่อนนะครับอัปโบนัส Stat เนี่ยหรือค่า Strength นะครับให้มันเต็มก่อนจากนั้นนะครับเพื่อนๆค่อยมาลงในส่วนของค่า Con นะครับ Con เนี่ยก็จะได้ Max HP นะครับแล้วก็ HP Recover แล้วก็ในส่วนของ HP Potion นะครับ Recover Rate ด้วยเหมือนกันครับในการเพิ่มขวดเลือดให้ได้เยอะมากขึ้นนั่นเองและก็ในส่วนของการป้องกันนะครับป้องกันระยะใกล้ป้องกันระยะไกลแบบนี้นะครับผมก็แนะนำว่าให้อัป Strength ตรงนี้ไปก่อนเพราะว่าเราจะได้ในส่วนของ Damage ตีใกล้ แล้วก็แม่นยำใกล้ด้วยนะครับแล้วก็ ป้องกัน Critical นะครับผมแล้วก็ป้องกัน Damage ด้วยเหมือนกันครับนี่เรามาดูในเรื่องของ skill ครับค่าความสามารถในส่วนของ skill เนี่ยมีอะไรบ้างช่วงแรกๆนะครับผมเราก็สามารถนำไปซื้อกับตัว NPC ได้แต่พอหลังๆนะครับผม skill บางอย่างเนี่ยที่ไม่สามารถไปซื้อกับ NPC ได้นะครับก็จะล่าอย่างเดียวครับผมนี่เห็นไหมเราก็จะสามารถล่ากับ monster อย่างเดียวครับ monster เนี่ยก็ต้อง level 70 ขึ้นเลยนะครับเราก็ถึงจะเริ่มที่จะล่า skill ที่ไม่สามารถซื้อกับ NPC ได้ต้องได้จากการ drop นะครับหรือซื้อในตลาดอย่างเดียวนั่นเองครับสำหรับค่า skill ต่างๆเนี่ยมันก็จะแบ่งออกนะครับ1ก็คือในส่วนของเรื่องของ Active Active เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมในช่วงที่เราเป็น Knight แต่ถ้าเราไปเปลี่ยนนะครับเป็นพวก Defender นะครับหรือ Berserker เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับเรามาดู skill ต่างๆนะครับที่จะแนะนำให้กับเพื่อนๆนะเรามาดูค่า Active Active เนี่ยก็คือ Damage ที่เราฟันออกไปนะครับสำหรับ skill แรกก็ประมาณนี้นะครับ skill นี้ก็จะเป็น skill ที่ช่วงแรกๆที่เราจะ level อยู่แล้วนะครับถามว่ามันเวอร์ไหมมันเก่งไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแค่เป็น damage ที่ฟาดออกไปเฉยๆนะครับผมไม่ค่อยรุนแรงเท่าไรนะสำหรับ skill นี้แต่มันก็เป็น skill ที่หากินช่วงแรกๆนั่นแหละ สำหรับ skill ฟ้านะครับที่เป็น skill Active เป็น skill แรกที่เราควรที่จะหานะครับเริ่มแรกเลยเราก็สามารถหาได้นะครับหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของบอสนะครับผมแล้วก็ monster นะครับหาได้จาก monster level 38เลยถ้าเป็นไปได้นะครับในช่วงวันแรกถึง2วันก็แนะนำว่าให้เรานะครับไปปล่อยฟาร์มมอนใน level 38นะครับของเซวานะตรงนี้นะครับมา skill ม่วงครับ skill ม่วง skill นี้เนี่ยเราสามารถนะครับไปทำการ craft ได้ด้วยเพื่อนๆก็จะเห็นว่า จะมีปุ่ม craft ตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะแต่วัตถุดิบในการ craft เนี่ยค่อนข้างยากพอสมควรครับไม่ง่ายนะครับแนะนำว่าให้เราเนี่ยไปปล่อยฟาร์มหรือไปตีบอสนะครับให้มัน drop เอาดีกว่านะอันนี้ก็จะมีโอกาสนะครับผมได้รับมากกว่า skill นี้เนี่ยจะมีค่าความสามารถนะครับในการแทงโจมตีจุดสำคัญของศัตรูนะครับและลดอัตราในการฟื้นฟู HP ของศัตรูด้วยนั่นเองครับซึ่งโจมตีออกไปแล้วมันก็จะมี debuff ด้วยใช่ไหมครับนี่ประมาณนี้นะแล้วก็ต่อมาครับก็จะเป็น skill แดงซึ่ง skill แดงครับก็ต้อง drop อย่างเดียวครับผมซึ่งถามว่ามัน drop ยากไหมมี monster อะไรให้เราไป drop หรือเปล่านะครับเราก็สามารถติ๊กตรงนี้ได้เห็นไหมครับ monster เนี่ย level 83 เลยนะก็อันนี้ก็จะเป็นในช่วงที่แบบว่ากลางๆเกมหน่อยนะครับเพราะว่า level เกมนี้มันค่อนข้างขึ้นไวอยู่แล้วครับใน quest เนี่ยตีมอนไม่ค่อยเยอะมากเท่าไรนะเกมนี้ต้องบอกไว้ก่อนครับตีมอนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็สูงสุดเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ15ตัวนะครับต่อ quest มันค่อนข้างที่จะ level ไวอยู่แล้วนะครับผมแต่จะไปตึงจริงๆเนี่ยช่วงกลางเกมช่วง70ขึ้นไปนะครับช่วงที่จะต้องเร่ง EXP จริงๆนะครับในการโจมตีนะครับของ skill นี้ก็คือ Crushing Blow นะครับก็การโจมตีเนี่ยโดยจะใช้โอกาสในการกำจัดศัตรูนะครับจะโจมตีเป้าหมายนะครับพอโจมตีเป้าหมายเนี่ยก็จะเกิดเอฟเฟกต์นะครับหนึ่งก็คือจะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของเป้าหมายลงนะครับและโดยโอกาสการป้องกันไม่ให้ร่ายด้วยนะครับผมถ้าเราเอาไปล้วงในส่วนของ Mage นะครับ Mage เนี่ยก็จะร่ายไม่ได้ด้วยนะตรงนี้นะครับก็ถือว่าดีมากๆนะและมีเอฟเฟกต์ต่อมาด้วยโดยการแบบว่าจะลบ barrier นะครับผมใครที่ใช้ skill barrier นะครับ skill นี้ก็จะสามารถลบ barrier ได้นั่นเองครับต่อมาก็คือ skill แดงนะครับอันสุดท้ายที่เป็น skill active นะครับตอนที่เราเป็น Knight เนาะ skill นี้นะครับจะสร้างค่าความเสียหายแก่ศัตรูนะครับที่อยู่ห่างไกลและทำให้ ศัตรูเนี่ยมึนงงนะครับหรือติด stun ด้วยนะตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลบนะครับระยะไกลหรือหลบพวกนักธนูนะครับต่างๆนะเป็น skill buff ที่จะทำให้เราสามารถหลบได้นั่นเองครับโดย skill เนี่ยก็จะหลบหลีกนะครับระยะไกลเนี่ยบวกให้เรา1นั่นเองครับก็เราสามารถซื้อกับ NPC ได้นะครับผม skill นี้เนาะแต่เราเนี่ยต้องกดใช้นะครับหรือ Active เองนะครับมันก็จะมีเวลาบอกเราอยู่แล้วครับ5นาทีนะเราถึงจะสามารถกดได้อีกครั้งนะครับหรือถ้าเราปล่อย auto มันก็จะกดให้เราเองนะครับตรงนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องไปตั้ง ไม่จำเป็นต้องไปตั้งเวลานะครับผมตรงนี้นะเพราะว่า skill พวกนี้มันเป็น skill buff อยู่แล้วนะครับแล้วก็ skill ต่อมาครับก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเพิ่มแม่นยำนะครับ buff ตรงนี้นะต่อมาก็จะเป็น skill ม่วงนะครับผม skill ม่วงเนี่ยตรงนี้ก็จะเพิ่ม damage ให้กับเราหนักๆเลยนะครับก็จะมี damage counter นะครับ 100% เห็นไหมครับ ก็จะเคาน์เตอร์พวกระยะไกลนะครับ 100% เคาน์เตอร์ Mage ใน 100% เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ remove นะครับ debuff ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมหรือลบนั่นแหละลบ debuff นะครับพวกนี้นะแล้วก็ลบ stat effect ต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็น สกิลที่เอาไว้ใช้เปิดนะครับผมเปิดนะเวลา Guild War ผมก็จะเห็นว่าสกิล buff ส่วนใหญ่แล้วนะครับมันก็จะเพิ่ม damage ให้กับเราแล้วก็ลบ debuff ด้วยนะครับกัน damage ประชิดนะครับป้องกัน damage ระยะไกลป้องกัน damage Mage นะครับหรือ Magic นั่นเองนะครับผมตรงนี้นะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นป้องกันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยถ้าจะเล่นเกมนี้ถ้าจะเล่น Knight นะต้องทำใจด้วยนะครับผมต้องทำใจด้วยเพราะว่า damage จะค่อนข้างไม่มีเลยนะครับสกิลช่วยต่างๆเนี่ยจะเป็นสกิลที่แบบว่า ป้องกันเสียส่วนใหญ่นะครับป้องกันเสียส่วนใหญ่นะ Passive ก็เหมือนกันครับ Defense เห็นไหมครับป้องกัน Defense ระยะไกลระยะใกล้นะครับป้องกัน damage เวทนะครับผมเห็นไหมStun Resistance นะครับผมหรือต้านทานการ stun นะ4%อย่างงี้นะครับประมาณนี้แหละนะส่วนใหญ่นะครับก็เหมาะที่สุดที่จะเอาไปเล่นในส่วนของ PVP นะถ้าใครจะฟาร์มนะครับผมก็แนะนำว่าให้มีตี้แล้วกันนะครับต่อมาเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราจะไปเล่นในส่วนของ Defender นะครับ Defender เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผมเรามาดู Skill Active ช่วงนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนคลาสได้ตอน level 70 นะครับทุกคน level 70 เนี่ยเราจะถึงจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะไปเป็นDefender หรือ Berserker นะครับสำหรับสกิลนี้นะครับก็จะทำการนะครับโจมตีโดยใช้โล่ของตัวเองนะครับฟาดใส่ศัตรูแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่โอกาสด้วยนะครับเวลาเราฟาดไปแล้วเนี่ยถ้าโอกาสมันติดนะครับก็จะลดความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับและความเร็วในการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามนั่นเองครับแต่ถ้าเทียบกับสกิลอื่นแล้วนะครับทักษะนี้เนี่ยมีโอกาสในการดึงดูดความสนใจนะครับของ monster สูงกว่าสกิล Active ต่อมาครับสกิลที่ 2 ของ Defender เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะทำการฟาดโล่เหมือนเดิมครับโดยจะโจมตีเป้าหมายนะครับพอโจมตีเป้าหมายเนี่ยก็จะมอบ debuff ให้กับศัตรูด้วยนะก็จะลดการต้านทานเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับผมของฝ่ายตรงข้ามลงด้วยนะครับผมตรงนี้นะก็สายแท้งแหละนะครับต้องเข้าใจว่าแนวหน้าต้องตึงๆหน่อยนะครับผมเรามาดูในส่วนของ buff ครับ buff แรกเนี่ยก็จะมอบนะครับในส่วนของพลังป้องกันนะครับ1พลังป้องกันพวกโจมตีระยะใกล้โจมตีระยะใกล้โจมตีระยะไกลแล้วก็โจมตี mage นะครับก็จะให้ Defense เนี่ยเพิ่มมาอย่างละ20นะครับก็ถือว่า เยอะนะ 20 หน่วยนะครับสำหรับสกิลนี้นะครับมันเป็นสกิลของปาร์ตี้นะครับเวลาเรา war หรืออะไรเนี่ยก็จะมีประโยชน์มากๆนะครับ1ก็คือจะช่วยนะครับในการลดค่าความเสียหายนะครับให้กับปาร์ตี้ของเราลงด้วยนะครับผมตรงนี้ดีมากๆนะก็จะให้ความ ก็จะให้ภูมิคุ้มกันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก สถานะผิดปกติต่างๆนะเรามาดูเอฟเฟกต์นะครับที่เราจะได้ก็คือความเสียหายนะครับอาจจะลดลงนะครับภูมิคุ้มกันนะครับต่างๆนะพวกแบบสถานะผิดปกติต่างๆ stun แช่แข็งต่างๆนะครับที่ mage โจมตีเรามานะตรงนี้ก็จะให้เพื่อนด้วยนะครับป้องกัน damage นะครับเห็นไหม Damage Reduction นะครับบวกมาตั้ง 80%ก็ Passive เนี่ยจะมีแค่สกิลเดียวนะครับก็คือเพิ่มเลือด Max HP 1000 เลยครับจบๆนะครับ Defender นะเกมนี้ผมชอบก็คือไม่ต้องไปคิดอะไรยากนะครับสำหรับสกิลนะอะต่อมาครับก็คือ Berserker สกิลแรกนะครับที่เราสามารถใช้ได้นะตอน level 70 นะครับก็คือตรงนี้เนี่ยจะฟาดขวานเพราะว่า Berserker เนี่ยจะเริ่มถือขวานแล้วนะครับจะฟาดขวานนะครับโจมตีแบบรุนแรงให้กับเป้าหมายด้วยนะครับตรงนี้นะเราก็ต้องไปใส่ขวานนะถ้าเราจะเล่นนะครับในส่วนของ Berserker มาครับ skill ที่2ก็คือในการฟาดขวานเหมือนกันครับเพื่อโจมตีเป้าหมายในใกล้เคียงนะครับทักษะนี้ก็ไม่สามารถใช้ Mystic โล่หรือว่าการ skill เพิ่มโล่นะครับผมทุกคนจะมีเหมือนๆกันอยู่แล้วนะครับ skill โล่นะก็คือ skill นี้แหละสำหรับ skill ที่3ครับที่เราจะสามารถใช้ได้นะครับก็คือตรงนี้เนี่ยจะสร้างค่าความเสียหายให้กับศัตรูนะครับที่อยู่ห่างไกลและมีโอกาสนะครับในการลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูด้วยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะเป็นโบนัส damage อะประมาณนั้นนะครับโบนัส damage ที่เวลาศัตรูนั้นบาดเจ็บนะครับหรือเจ็บมากๆนะก็เป็น skill โจมตีนะครับและก็มี debuff ให้กับศัตรูด้วยนั่นเองครับต่อมาครับเรามาดู Edge Drop นะครับผม skill นี้ก็จะเป็น skill damage หลักๆเลยนะครับที่จะใช้ก็จะเอาขวานนะครับลงมาจากท้องฟ้านะครับตกลงมาโดนศัตรูแบบใกล้ๆเลยนะครับ skill นี้ก็จะถือว่าโหดมากพอสมควรนะ ก็หากเป้าหมายได้รับบาดเจ็บเนี่ยจะสร้างค่าความเสียหายเพิ่มเติมนั่นเองครับก็จะเป็นโบนัส damage นะครับที่จะมอบให้กับเป้าหมายเวลาโดนศัตรูนั่นเองครับทีนี้เรามาดูในส่วนของ buff ครับ buff Berserker เนี่ยก็จะทำการนะครับตรึง HP ของตัวเองเนี่ยประมาณ 20% นะครับแล้วก็จะทำการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มความเร็วในการโจมตีของเราครับยิ่งเลือดน้อยนะครับมันก็จะโจมตีไวมากขึ้นและก็ความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยก็จะวิ่งไวมากขึ้นนั่นเองครับอ๋อก็ถือว่าโอเคนะตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมเอฟเฟกต์เนี่ยก็จะทำการขจัดนะครับผลกระทบด้านลบนะครับหรือแบบ remove นะพวกเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับที่เราโดนเข้ามานะประมาณนั้น ซึ่งอาวุธนะครับผมก็แนะนำว่าให้ทำเป็นตัวที่3เลยนะครับสำหรับอาวุธนี้ซึ่งอาวุธนี้เนี่ยจะมีความสามารถก็คือทั้งแม่นยำและก็ damage นะครับให้กับตัวดาบอยู่แล้วนะครับแล้วก็เพิ่ม Strength ด้วย1อันนี้ก็จะเหมาะมากๆนะครับสำหรับอาวุธชิ้นนี้ในเรื่องของชุด นะครับชุดอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเรามาดูที่ชุดก่อนนะครับถ้าเป็นชุดฟ้าก็เน้นในส่วนของค่า Def ค่า Def แล้วก็ HP เป็นรองก็ได้นะครับผมประมาณนี้นะก็มีแค่2อย่างนะครับถ้าเราจะเล่นสายนี้เพราะมันมุ่งไปแบบนี้อยู่แล้วนะครับเราไม่สามารถ build ที่จะไปเป็น damage อยู่แล้วนะครับเพราะว่าค่า Stat หรือความสามารถต่างๆ skill เนี่ยมันไม่ได้แบบช่วยอะไรให้เราแบบว่าต้อง <tsk> แบบมี damage จ๋าประมาณนั้นนะครับเราถึงจะเก่งจริงๆเนี่ยต้องไปเลือกตอนที่เป็น Berserker นะครับก็สรุปง่ายๆครับถ้าใครชอบแนวหน้านะครับผมแล้วก็ตัวถึกบุกสู้นะครับใช้ในการ PVP หลักๆนะ PVE เนี่ยจะอ่อนมากๆกว่าชาวบ้านเลยนะครับถ้าใครชอบแบบนี้ก็อย่าลืมครับเลือกอาชีพนี้ได้สำหรับ Knight ครับผมคิดว่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆในการตัดสินใจในการเล่นเกมนี้นะครับกับอาชีพ Knight ฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าเป็นกำลังใจในการทำ